สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Top Engineering Channel นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูการทำข้อสอบกวนะครับ ในรายวิชา Electrical System Design นะครับ อันนี้เป็นข้อสอบที่โหลดมาจากของสภาวิศวกรนะครับ เป็นตัวล่าสุดของปี หกสี่ เลยนะครับ ของปี หกสี่ เขาจะไม่มีเฉลยให้แล้วนะครับ เขาจะให้แค่ข้อสอบมาแล้วก็ให้เราอ่านหนังสือหรือว่าหาเฉลยกันเอง วันนี้เรามาดูกันสักห้าข้อนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ไปข้อที่หนึ่งครับ การออกแบบระบบไฟฟ้าจะสามารถทำให้ระบบไฟฟ้ามีประสิทธิภาพสูงขึ้นได้อย่างไรบ้าง ข้อหนึ่ง การใช้หม้อแปลงขนาดใหญ่กว่าโหลดมากๆ อ่า อันนี้ไม่ใช่นะครับ ข้อสอง เลือกใช้หม้อแปลงขนาดพอดีกับโหลด อ่า อันนี้ก็ไม่ได้ประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับ ข้อสาม การเลือกใช้หม้อแปลงชนิดกำลังสูญเสียต่ำ อ่า อันนี้ใช่ครับ อันนี้จะทำให้ระบบไฟฟ้ามีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับ อันนี้ตอบข้อสามนะครับ ต่อมาข้อสองครับ ผู้ออกแบบระบบไฟฟ้าจะวางแผนเพื่อครอบ เพื่อความยืดหยุ่นในการใช้งานและการขยายโหลดในอนาคตได้อย่างไร ข้อหนึ่งนะครับ เพิ่มขนาดของอุปกรณ์ป้องกันและสายไฟ ข้อสอง เพิ่มขนาดของหม้อแปลง ข้อสาม เพิ่มขนาดของอุปกรณ์ป้องกัน ข้อนี้เพื่อความยืดหยุ่นในการใช้งานและการขยายโหลดในอนาคต ข้อหนึ่งถึงสาม ถูกต้องทุกข้อนะครับ อันนี้ตอบข้อสี่นะครับ ต่อไปข้อที่สามนะครับ วิธีต่อไปนี้ข้อใดไม่ใช่เป็นวิธีการที่ทำให้ระบบไฟฟ้ามีการจ่ายไฟฟ้าได้อย่างต่อเนื่อง และมีความน่าเชื่อถือได้สูงสุด ข้อนี้เขาบอกว่าไม่ใช่วิธีการนะครับ อ่ะ ข้อหนึ่ง การจัดให้มีการติดตั้งชุดเครื่องกำเนิดไฟฟ้าสำรอง อ่ะ อันนี้เป็นวิธีการที่จะสามารถจ่ายไฟได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ข้อสอง การติดตั้งระบบสายดิน ข้อสาม การจัดให้มีแหล่งจ่ายไฟฟ้าหลายแหล่ง ข้อสี่ การเลือกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าและตัวนำที่มีคุณภาพสูง ถ้าดูแล้วก็คือข้อสองนะครับ ไม่เกี่ยวกับการจ่ายไฟได้อย่างต่อเนื่องและมีความเชื่อถือได้สูง ข้อนี้ไม่ใช่นะครับ มาดูข้อที่สี่ ข้อใดเป็นปัจจัยที่บ่งบอกถึงคุณภาพของกำลังไฟฟ้าที่ดีในระบบไฟฟ้า ข้อที่หนึ่ง ค่า power factor ในระบบมีค่าต่ำ อันนี้ไม่ใช่นะครับ power factor ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ ข้อสอง แรงดันตกคร่อมในสายไฟมีค่าสูง อ่า แรงดันตกคร่อมก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ใช่ ข้อ สาม กระแสฮาร์โมนิกในระบบมีค่าต่ำ อ่า อันนี้โอเคครับ กระแสฮาร์โมนิกคือกระแสที่เราไม่ต้องการนะครับ ทำให้เกิดการสูญเสีย ข้อ สี่ แรงดันฮาร์โมนิกในระบบมีค่าสูง อันนี้ก็ไม่ใช่นะครับ อันนี้ตอบข้อ สาม นะครับ ข้อที่ ห้า ข้อใดต่อไปนี้เป็นการออกแบบระบบไฟฟ้าที่ดี การออกแบบระบบไฟฟ้าที่ดี หนึ่ง มีค่าลงทุนเริ่มแรกที่ต่ำที่สุด ข้อ สอง ระบบไฟฟ้าต้องสามารถจ่ายไฟได้อย่างต่อเนื่อง ข้อ สาม มีคุณภาพทางไฟฟ้าที่ดี อันนี้ถูกทุกข้อนะครับ โอเค อันนี้ก็คือตัวอย่างของข้อสอบกวนะครับ ในวิชา Basic Design Concept ในหัวข้อ Basic Design Concept ของวิชา Electrical System Design สำหรับวันนี้เราจบเพียง ห้า ข้อก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปต่อไปว่าเราจะสอนกันต่อนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ